จ้างแล้วจ้าง
ไม่จริงไหมอ่ะเอาเลยอ่ะ
เอาลูกยกขึ้นมาเนี่ย
มาอย่าขึ้นมา
ลุกมา
คนแปลนะเรา
<laughs> เลยเยอะ
ต้องให้ต้องให้ยายทำแล้วมา
มา
อ่ะอ่ะอ่ะมา
เอาเลยเอา
มายายทำก็ได้มาไม่แนะนำ
นี่ลูก นี่ลูก เอา มาลงมายกขึ้นมาเร็ว
อืม
น้องพลอยชมพู
อ่าอ่ะ อ้าว
ยกขึ้นมาเร็วลูก
ต้องให้ต้องให้ยายเลยกันนะ
เอาเอาลูกเอาเนี่ย
ไอ้จริงอ่ะให้ยายเร็วให้ยายเร็วลูก
เอามา จังลูกจัง
อ่ะให้ยายลูกอ่ะ ให้ยายไอ้จริงไอ้จริงเอาลูกอ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมา
เอาจังเอาจังจังเอาจังจังเอาจังเอาจังเอาจัง
ขึ้นมาขึ้นมาลูกเออนี่เห็นไหม
เอาอย่าขึ้นเองเอาอย่าขึ้นเอง อย่าขึ้นเองมาอย่าขึ้นเองอย่าขึ้นเองจะไม่ไม่ต้องอยู่ไว้
มาช่วย
เก่งมาก
เอาลูก
มาลูกมาขึ้นมาเลย ลุกได้ อ้าวคราวนี้ให้ก่อยื่นจับก่อยื่นหน่อย ปกติให้ก่อยื่นกับ
เอาพอทำ
ตรงนี้ได้
ก็ตรง
พอต้อง
ใช่ไหม
ยกขึ้นเองได้
อ่าโอเคจับจับเขาที่งานหลองให้เขาก่อให้เขาก่อแล้วก็เขาจะก้าวข้าม
เอาเลยเอาโปเกตจับดิ
หรือจะตรงนี้ก็ได้นะ
อืมนี่ก็ได้มา
ตรงปกติก่อยื่นตรงไหนอ่ะ
ไป
อ่าก็ก็ได้ อ่า
จับกลาง
อันกำเนิดมันใหญ่มันจะมี
เอาจับนี่จับจับจับลูกจับจับอืมจับอื
อ่าอันนี้ก่อยื่นนะลูกอ่าเนี่ย
มจับ
อ่าเขายังยื่นได้ปลายเท้า
อืม
นะแต่ว่าเขาจะเหลือมนั้นได้และเดี๋ยวก็จะเต็มเท้า
อืม อืม
โอ้สนใจเหรอลูก
ต้อง ไม่ต้องเอามาไว้ข้างในนี่
โอ้ สนใจมากลูก โอ้สนใจมากครั
โอ้ โน
บอืมเราไม่กลัวนะลูกนะโอ้
อืม
มามาเขาขอยื่นตรงนี้กันดีมากเลย โอ้ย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 เราไม่กลัวลูกร้อนนะลูกนะตรงนู้นเนาะ
ร้อน
อึ๊ดจึงอึ๊ดจึงอืมอะไร
รอบตะกอนี่รอบ
อะไร
อืมกอเร็ว
อะไร
อ๋อลูกอ๋ออ๋ออ่ะ
อะขอเลย
อ่ากอ
อะไรอ
เอื
ม มาลูก
อืม
มาลูกมามาลูกมาเอาจะปีแล้วเนาะเก่งเนาะ เอ
น้ำหนักน้อยมั้งพี่
อ
เจ็ดโลว่าว่าที่พี่
เจ็ดโลลองเทียบกราฟดูยังนะคะ ลองเทียบยังไงเลย
หมออารุณว่าตั้มหมอน้ำหนักน้อยวะ
อืม
แต่หมอกำพลนั่นแกว่าไม่น้อยเกิน
ไม่ฟื้อไม่ฟื้อแข็งแรงไม่ฟื้อนะลูกนะอ่าเนี่ย
ก็ให้ไอ้หมออารุณให้ธาตุเหล็กกับ
อ่า เก่งมาก
วิตามินซีวิตามินซีได้เลยนะใช่ไหม
อ่าโอเค นี่ขอยื่นได้แล้วในเก้าเดือนก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็จะดูตั้งแต่หัวจนเท้าก็ถ้าต่อสองเดือนใช่ไหม ฉันคอได้ก็คือการยกหัวแต่ตอนนี้ยกดักตัวได้แหละ นะคะ พัฒนาการนั้นต่อไปก็คือเดินได้เต็มเท้าแล้วก็วิ่งได้ อี ไปไปก็ไปเขาด้านอื่นแล้วอืมกล้ามเนื้อมัดใหญ่เสร็จแล้วคราวนี้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะ เออ
เออ
อ่ะคราวนี้ป้าแม่
เก่งว่ะ
อุ้มลงมา
อืม
สองคนสองคนเก่งเลยอุ้ยเก่งอะไรอะลูก
ไม่รู้ อืม ตอนไหนน้องปอชมพู ได้ลูก น้องปอชมพูยกมือขึ้นดิ
อ่าลุงเอาก้อนไม้ลุงก่อนนะคะ ก้อนไม้สองต้นต้น
ตุ๊กตา
อ่ะ น้องพลอยชมพู่ อ่ะลูกอ่ะ เอาไหมเอาไหม จับหางจุ๋มจุ๋มมาลูก เอาลูก เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหมคะเอาไหมลูก ลองดูสิ
ไม่เคยเห็นเลยก็
เอาไหมลูก สีขาวสีแดง
เดี๋ยวอันไหนยิบเลยลูกยิบเลยยิบลูกยิบ ยิบดิลูก
เอาไหมลูก เอาไหมคะเอาไหมคะ
ยิบดิลูกยิบดิ
เอาไหมคะ เอาลูก อีกอันนี้ลูกอีกอันอีกอัน
เอาเอายิบไปนี่ด้วยลูกไปนี่ด้วย อืม
อืมเอาลูกอ่ะ
เอาเขาหยิบเองอะ
อ่ะ
เอาลูกอ่ะ
อืม
เอาลูกอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
อืม เอาลูกอีกอันหนึ่งโอเค หยิบได้เลย โอเค อีก หยิบได้เลย
จะไม่เล่นกองเล่นซ้ำเลยไม่ผัวให้มันก้องกอง
โอ
พอเล่นเล่นเล่นเบื่อเล่นเล่นเล่นเบื่อพอได้ของไม่ได้เอาแล้ว
โอ้ โอเค สามารถเนี่ย กล้ามกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือสามารถหยิบของจากพื้นเนี่ยคุณมาได้เองเราก็ถือไว้บางทีก็ถือมาจับเลนเลยได้อันนี้คือเอ่อพัฒนาการปกตินะคะ
ปกติใช่ไหม
ซึ่งขานี้ อุ้ยสีอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ย หนังได้ขอได้นั้นแหละนะ
การนะ
หนังได้มันคงแหละ อ่ะอันนี้เราแลกกันแลกกันนะคะ อ๋อไม่ให้เหรอลูก
หนายาย
แลกกันเนี่ยเหรอนี่ น้องคะ เอาล่ะอันนี้ หยิบอันนี้อ่ะ อ่าเห็นไหมคะการหยิบอันเนี้ยจากเมื่อก่อนเด็กหยิบแบบนี้ตอนนี้จะใช้แบบนี้ ขอหน่อยนะลูกนะขอหน่อยนะอ่ะอันนี้ลูกนี่นี่นี่
นี่ลูกนี่นี่ลูก
นี่ลูกนี่ นี่อะไรลูก
เอาลูกยิบดิยิบลูกยิบเอาลูกยิบ
เอาลูก อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะ
อยู่ที่มันสนใจว่า
อืมอยู่ในมือยังสนใจในมืออีกอัน เนี่ยลูกเอาไม่ให้เหรอลูก อืมขอขอ ให้ไหมคะ
ไม่ให้
นี่ลูกยิบอันนี้ลูกนี่
ไม่ให้เหรอลูก เนี่ยลูกนี่
นี่ลูก
พ่อไม่เคยได้
ยิบลูกยิบนี่ ยิบเร็ว ไม่เอาแหละได้อันเดียวพอแล้วลูก อืม
อืมไม่เอาลูกอ๋อเอ้ย
อืม
อยู่ไหนอะลูก
จับใจด้วยจ้า
อืมอ่ะเอาลูกอ่ะอันไหนลูก นี่นะลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูสิ ดูสิหยิบของเลยเข้าปากบ้างไหม
ชอบเหมือนกัน
ยิบแล้วนุ
อ่าหยิบแหละอ่า
ยิบเหมือนกัน
เนี่ย หยิบเอาลูกอ่ะหยิบเอา
ยัง ยังใช้ยิบไม่ใช้คำคำอยู่
อ่ะหยิบเอาลูกอ่ะหยิบเอา โอ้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  มันอยู่ไกลอ่ะลูกมันอยู่ไกลอ่ะคะ เอาละ แต่ดีไม่ร้อง เอ้ยนี่เห็นไหม
ไม่ที่ร้อง
แน่นอนเนี่ยพัฒนาการส่งไว้ใช้นิ้วว่าแม่มือกันนิ้วอื่น
อืม
อ๋ออันนี้ลูกเอาไหมข้างนี้เอาไหม เอาไหมคะ
ในลูกนี่นี่นี่
ถนัดสายนะจับสายนะเอาเลย
ก่อนมาจะจับสาย
เอาเลย
น่าจับมันจับได้สองมือนะ
สมัยสมัยนี้ครั้งไหนก็ได้นะลูกนะเออได้สองมือโด้แต่ควาสายก็
นั่นแหละ ก่อนมาจะใจมือซ้ายเขา
เหรอ
แต่นอนกลางคืนรุดนิ้วว่าแม่มือ
อื มเก่งมากเหรอ
รุดนิ้วนิ้วเนี้ยนิ้วขว้าเนี่ย
<laughs> ดูจนนิ้วร้อนแล้วนะพ่อนะลูก
อืม
โอเคขอนะคะลูก ได้แล้วปกติซ่อนให้เล่นอะไรได้มั่งอ่ะ
โอ้
ได้อ่ะ
เล่นได้ทุกอย่าง
อ่าเล่นได้ถึงยังอ้าวหนังใกล้ยายไปอึ๊ดจุ่มอึ๊ดจุ่มเออลูกอึ๊ดจุ่มอึ๊ดจุ่มอ้าว
มาลูกมา อื ม
อ่ะ
สวัสดีจ้ะ
ตบมือตบมือกันตบมืออ่ะตบมือมาลูกมาตบมือตบมือมาดิ
เอาตบมือแปะแปะลูกตบมือตบมือแปะแปะตบมือ
ตบมือแปะแปะดิ
เอาตบมือลูกตบมือ
ตบมือตบมือแปะแปะอ่ะตบมือลูก อ่าเรื่องของนี่ปอยทำเอง
ตบมือ ตบมือลูกตบมือเลยดื้อ
นี่
ตบเองถ้าพอใจตบตบเอง
น้อง
ตบมือลูกตบมือ
อ่ะตบมือมาลูกมาตบมือตบมือเลยตบมือแปะแปะ
หนู
อันนี้เป็นการ เข้าใจว่าเราสั่งมาทำอะไร ก็อายุที่เราฝึกการเล่นนะพี่แว่งหน้ามันเช่นว่าจ้าเอ๋พอจ้าเอ๋อาจ้าเอ๋อย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นที่แบบนี้ตบมือทุทุจ้าอะไรเงี้ย
อ่า อืม
นะมันมันจะเป็น
สวัสดีค่ะที่ลูก ชายไม่ทำ
เออถ้าชายถ้าชายยังไม่มีทางทำทำต้องทำเอง
ไม่ทำ หรอ
ถ้าเต็มใจทำทำ
อ๋ออยู่ที่บ้านนั้นใช่ไหม
บาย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 ดิบาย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 คุณใหญ่ง้อดิ
อ่ะไหนบายบา ยอ่ะบายบายเลยบายบา
อ่า
ย
บายบายดิเออ
บายบายอย่างเงี้ยลูก
ไม่ชักมือกลับเลยดื้อคนหลังดื้อ
นี่
ดื้อ
น้องตบมือมา
จะไม่ทำตาม
นี่เนาะ โอ๊ยจะสนใจของเล่น
หนู หนู
อ่ะสนใจของเล่นนะลูกอันนี้อ่ะตบมือแปะอ่ะตบมือ
เอาตบมือแปะแปะก่อนตบมือ ตบมือ
ตบมือตบมือ อ่ะตบมือ ปกติเอ่อตอนนี้แบบ พูดออกเสียงอะไรได้บ้างเหรอวะ
ได้โออาโออามัมมัมปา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 อะไร
มอม มอม มอมมัมอะไรเงี้ย มัมมัม
ป้า
มามา
ไม่ได้เนาะ
ป้าป้ามาม่า
มัมมัม
อ๋อป๊าป๊า
อาม่า ตายาย
อุ้ยได้หลายคำเลย
เพลงชาร์จมาเนี่ยนะจะไปยืนตรงนั้นยืนจนเพลงหมดเลย
เหรอ
เออ
อันนั้นเอาไหมนี่อันนี้เอาไหมลูก อืมเอาไหม อืมเอาไหมคะ
แต่พูดได้คือไม่ไม่รู้ความหมายนะก็คือพูด
ปัด ก็ได้ค่ะตอนนี้ตอนนี้
พูดพูดแต่พูดเป็นคำได้
ตอนนี้เอาแค่ให้ออกเป็นคำอย่าง
โอ้เสียงดัง เสียง
ชัดชัด
เช่น
ดังมาก
เลยอะอาปาอาม่าเนี่ยชัดเลย
อ่าชัดเลยอ่าโอเคเพิ่งก็ว่าบางทีพอเราพูดมัมเขาก็มัมเลยอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ
เสียงดัง อืม มัมมัมอ่าอ่าได้ ได้มัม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 
อ่ามันเป็นพัฒนาการทางด้านการออก
ไม่แต่คนไม่ค่อยทำตามก็คือพูดเลยก็พูด
การออกเสียง พอมันผอมอ่ะ
ได้ทำเนี่ยไม่ทำดื้อ
แล้วเวลา
เอาย้ายย้ายคานตรงนี้
แล้วเวลา
ถ้าทำมันจะทำเอง
เขาเขาโท
แล้วเวลาเวลาเขาเขาไม่เอาวะไม่แต่ว่า
อืมเอายืนยืนยืน ฮะ
ไม่เอามันก็ว่าสมมติปฏิเสธสัน
สันหัว
สั่นหัว
หัวสันหัวได้เลยใช่ไหม
อย่างนี้เลย
สั่นหัว
สั้นตั้งแต่สองสี่ห้าเดือนเลย
อ๋อ อ๋อคือถ้าไม่เอาคือสั่นหัวเลย
สั่นหัว
อ๋อเด็กบางคนพอไม่เอาก็พักเวลาเราจะนั้นเนื้อ
ตอนนี้ก็ยังสั้นอยู่ ถ้า
สั่นหัว
พักอะไร
สมมติสมมติมืออยู่ข้างอยู่เนี่ยเขาจะยิบออกเลย
อ๋อ โอเค
ให้กินข้าวนะไม่กินในป้าน อยู่บนนี้เลย
อ๋อ
แล้วก็ทำลิ้น
นะ โอเค
อย่างเงี้ย
ก็แสดงเขาปฏิเสธเป็นแล้ว
ทิปลิน
คืออะไรที่ได้จะไม่นั่นเนี้ย
ตั้งแต่ห้าหกเดือนนู้นนี่สี่สี่ห้าเดือนก็สั้นหัวเลย
อืม ถ้าพูดถึงโอเคนะพัฒนาการก็สมวัยเนาะเพราะว่าเพราะว่านึ่งตอนนี้ก็ยื่นเริ่มก้าวแหละเริ่มยางได้แล้วเนาะการต่อไปก็เริ่มเดินแล้วก็วิ่งนะคะ
ทำไม แต่ควันขึ้นจานเพิ่งเริ่มขึ้นนี้
ไม่เป็นไรเก้าเดือนเพราะของเมียขึ้นปีครึ่งเลย
น่ะ
<laughs> หรือเมียขึ้นปีครึ่งแต่ขึ้นช้าก็รุดช้า
นี่พอเริ่มนั้น ก็ว่าวันนั้นน่ะตั้งแต่
ค่ะค่ะขึ้นช้ารุดช้า
รสชาติดีไม่ดีไหม
ดีเลย รุดช้าดีการที่ว่าฟันฟันรุดช้าเนี่ยมันจะถึงเวลาของมันในการที่ว่าจะมีฟันชุดไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่
ซึ่งซึ่งการที่ว่าฟันขึ้นช้าๆการการดูแลมันจะหงายว่าการที่พอเริ่มมีฟันค่ะเนี้ยการดูแลเนาะ
เขาเขาไม่ค่อยกินน้ำด้วย
อืมน่ะน่ะน่ะ
มันก็ต้องนะ อย่าเออนะทำเป็นเออเก่งอะไรให้โอ้เก่งเนาะทำได้เห็นไหมน้องอะสร้างไม่ทำ
น่ะน่ะ ตั้งไม่ทำถ้าทำทำเอง
เออสร้างไม่ทำมาลูกเออ
นี่นอนกลางคืนนมไม่กินเนี้ย
ไม่กินแล้วแหละตอนนี้
ไม่กินไม่กินตั้งกี่เดือนแล้ว
ตอนนี้เขาเขาตอนนี้จะให้กินก่อนนอน
หลายเดือนเออก่อนนอนแล้วก็
นะคะพอพอ
พอตีสี่ตีห้าแล้วแหละ
เด็ก
ตั้งแต่สามสี่เดือนเนี่ยก็คือนอนยาวเลยตั้งแต่
เด็ก โอ
ตั้งแต่
้ดี
ครับตั้งแต่เล็ก
เล็กๆนะ
แสดงว่าการกลางวันเขานั้นก็คือว่าถ้าเด็กได้พักก็ก็คือว่าพอพอเริ่มสักห้าหกเดือนมันเนี้ย ก็เริ่มก็เรียกว่าให้กินก่อนนอนให้อิ่มแล้วก็ได้รับยา
ก่อนนอน
แต่ตอนนี้ให้เริ่มกินอะไรได้มั้งเลยวะพี่แม่
กินข้าวกิน มัน ตาเตชอบกินดีตาเตไม่ชอบไม่กิน <laughs> ของกินนะ
อืม
ตาชอบมันจะกินอับอาดีไข่ไข่แดงอะไรนี่ก็กิน ไข่ต้ม
แต่อารมณ์เลยบางทีก็ไม่จิบ
แต่ข้าวบดได้ไม่มีกิน
อืมอ๋อเนี่ยน้ำหนักก็อยู่เกณฑ์ปกติ
แต่มันเริ่มเริ่มทิ่มลง
มันลงลงมานิดนึงแต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะแต่ว่าต้องต้องพยายามให้ฮักพวกขึ้นนั่นแหละ <laughs> นะ
อื มลำบากกินนมวัวยา
เพราะว่าตอนนี้ตอนนี้นมเป็นอาหารเสริมนะนะ มันไม่ใช่อาหารหลักแหละ เก้าเดือนเนี่ยปกติให้กินได้สองมื้อละ นะคะแล้วก็ตามด้วยนมแต่ไม่ใช่ว่ามือนึงแบบต้องให้หมดเลยเนี่ยคือให้เขากิน
กินนิดน้อยนิดน้อยเอง
ค่ะนิดหน่อยแล้วตามด้วยนมนะคะต้องเริ่มได้ต้องเริ่มด้วยมืออาหารก่อนนะคะ แว่งยังไม่ไม่เริ่มนมนะเพราะถ้าเริ่มนมเด็กมากินกินชากินน้อย เพราะงั้นต้องเริ่มด้วยมืออาหารเก้าเดือนไข่ปลา ได้เนาะไข่ปลาตับ
ใช่กินตับแม่แม่ก็ตำกิน
ผัก ผักได้บาง อ่าผักผักอะไรเงี้ยต้มพอนั้นถึงเก้าเดือนเนี่ยตอนนี้ฟันยังไม่งอกใช่ไหม
อืม
งงเลย
อืม
งง
เริ่มต้ม
เอ่อ
นิดนึง
นั่นแหละก็อาจจะแบบ อาจจะไม่ต้องเป็นตึกกับข้าวบดแต่เป็นข้าวที่ต้มเขาเรียกว่าน้ำน้อยๆอะไม่นึกว่าต้มที่เละๆของเราอะไม่ใช่น้ำเยอะข้าวต้มข้าวหุ้งนิ่มๆอะอันนั้นเลยมาแต่ไม่ต้องบดเลย
อืม
นะคะแล้วเราให้เขากินกินกับปลากับไข่
ไม่
นะ
อ่า
ปลาไข่ตับแล้วก็อาจจะมีผัก นะ เขาเราก็ช่วงเนี้ยฟันกำลังขึ้นมันเนี้ย
เต้าหู้ค่อยชอบเมื่อวาน
ไอ้พวก อ๋อ นั่นแหละ
เว้นกินมัดเหมือนกันนี่นะ
อ๋อนั่นแหละได้กินก็คือว่ากินแต่ละครั้งเนี่ยข้าวปกติใช้แค่ช้อนช้อนเนี่ยช้อนของเราเนี่ยช้อน
อืม เอา
ช้อนข้าวนิดหนึ่งช้อนข้าวพอแค่นั้นแหละแล้วก็พอได้ถ้าเขา
แต่ก็อย่าให้มันคัน
ถ้าเขายังไม่อิ่มก็คือตามด้วยนม พอนมอิ่มแล้วก็พอมื้อเที่ยงก็อีก
นี่แม่ก็ซื้อกระทะตัวเป็นลุ่มเป็นลุ่มเป็นลุ่มลุ่มลุ่มทั้งซอยโน่นี่นี่ให้มันเล่นแล้วก็กิน
อ๋อได้อย่างนั้นแหละดีให้เขาได้เคยชินเขาเอาข้าวปากมั่งอะไรมั่งก็ไม่พื้อ
อืม อ่า
ตอนมีตอนฟังเพลงนั้นก็จะโยกตาม
อ๋อ
ตามมีเพลงนี้จะโยตันตี
เออ โอเค
ปกติใช่
น้ำหนักน้ำหนักจะอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ว่าเริ่มลงมาน้อยหรือ
น้อยนิด
นั่นมันปัญหาคือกินน้อยอย่างเดียวนะอย่างอื่นมันก็โอเค
ไม่ เริ่ม มันมันก็ก็จริงๆอะคงเด็กวัยเนี้ย
อืม
มันก็ปกตินะเพราะว่ามันเริ่มช่วงเปลี่ยนไงช่วงเปลี่ยนจะกินนมแล้วก็มากินข้าวกินอะไรแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งพอเด็กพวกเนี้ย จะห่วงเล่น
อ่าใช่
จะไม่ค่อยกิน
ใช่
นะเป็นเป็นเรื่องปกติเพราะงั้นต้องอยู่ที่เขาก็ไม่ต้องต้องลอกล้อแหละอาจจะต้องทำยังไงก็ได้อาจจะใช้เวลานานขึ้นในการที่ให้กินแต่ละมื้อ
อืม
มันก็ว่า เล่นไปด้วยนั่นไปด้วยแล้วก็ลอกล้อให้กินนะคะ
อืม
ขอถ้าไม่นั้นเดี๋ยวน้ำหนักลงมา <laughs> มากกว่านี้แล้ว
อืม
ของน้องที่ว่าเออพัฒนาการปกตินะคะ
ครับแต่จริงๆก็ฝึกกินตั้งแต่ห้าเดือนแล้วเนี่ยต้องตอนนี้ก็เหมือน
อ่า หกเดือน หกเดือนหกกิน
ไม่ตอนนั้นห้าเดือนกว่ายังไม่หกเดือนนี่ห้าเดือนต้นๆเนี่ย
ห้าห้าเดือนต้นๆให้กินใช่ไหมคะ
ห้าเดือนสิบวันยังไม่ถึงไม่ถึงครึ่งอะ
นั่นแหละ ไวนะลูกเนาะ
อืมอืมคลานไม่ได้ลูกไอ้พวกเขาไอ้พวกเขาเนี่ยนี่
นะ
เขาพังหมดเลย
<laughs>
อืมอืมอืม
ตอนนี้ผัวไอ้ผลไม้ หรือว่าไอ้อะไรนะ พวกผลไม้พวกผักที่มันเป็นแผงเป็นแผงนั้นนั้นที่ว่ามันแข็งพอประมาณนะให้ให้ทื่อให้ทื่อให้กัดเลนอะไรแบบเนี้ยได้
น่าจะยังเขียวไม่ได้ฟันยังไม่ขึ้นนี่
อย่างอย่าง ก็อย่างเช่นพอแตงกวาก็ได้ที่ว่าเอาเม็ดเล็กออกซึ่งมันเลือกเป็นแผงงั้นหรือว่าแครอท ให้เขาได้นั่นฟันไงให้ได้คือให้ฝึก
อ๋อ
แม่ก็ต้องมากินอยู่
ให้ฝึก ค่ะคือว่าไอ้นั้นเอามาให้กัด
อืม
ให้หมากัดนั่นแต่ก็ต้องคอยดูกันนะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้ากัดถ้าอะไรจึง
อ่าต้องนั่งควัก นั่งควัก
เนี่ย
คาบขึ้นมาแล้วเดี๋ยวบอก
อืม
เกินเลยแบบเงี้ยนะเขาจะนั้นต้อง
ส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยเอาเข้าปากก็คือยับมากำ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 อย่างเงี้ย
กับกำกำเลนใช่ไหมคะ
กำเล่นนึงก็ทิ้ง ไม่ค่อยเอาเข้าปากเราเลย
อืม
อืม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 
สอง
โอ้
ง่วงแล้ว
ง่วงนอนแล้วอยู่ง่วงนอนแล้ว
อ๋อโอเค
อย่าพาไปนอนลูก
เดี๋ยวนอนได้แล้วลูก
เอาเอาขอบคุณก้าก่อนขอบคุณก้าคุณยายก่อนยายหมอก่อน
อ๋อโอ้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 
เป็นอะไรไหมติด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 แล้วนะ
เสร็จแล้ว ได้ค่ะเสร็จแล้ว